โอ้ยตื่นเต้นมากเลยค่ะ พอครูดา เรียนมาเรียนรู้วิธีระบบสอนให้ครูดาทำ shopgenix ครูดาก็มาจ่ายค่าน้ำค่าไฟผ่าน Shopee Lazada โอ้ได้คะแนนมาเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่คะแนนมาแล้ว นี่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 คะแนนมาแล้ว เงินก็มาแล้วด้วย โอ้โหตอนนี้นะคะครูดาได้ 2,000 กว่าคะแนนแล้ว แล้วยังได้ค่าคอมมาอีกเกือบ 2,000 บาท โอ้ยดีใจค่ะ แค่ขนาดเราไม่เป็นนะคะ แต่ระบบของ shopgenix ดีมากเลยค่ะ สอนให้เราแค่แชร์ลิงก์เท่านั้น แล้วครูเอกก็มาสอนให้เราทำ TikTok YouTube Facebook Line OA พอเราทำเป็น แค่แชร์ลิงก์ออกไป ให้คน สมัครกับเราเท่านั้นค่ะ ทำตามวิธีของที่ระบบสอนดามา แล้วดาก็ถ่ายทอดบอกต่ออีกที ตอนนี้ดามีเพื่อนร่วมทำด้วยกันนะคะ10 กว่าคนเลยค่ะ เพื่อนๆแต่ละคนก็ดีใจค่ะ จากที่อยู่บ้านเฉยๆ สามารถมาเปลี่ยนค่าใช้จ่าย เปลี่ยนเงินที่เราไปช้อปปิ้งมาเป็นรายได้ ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ เงินเข้าทุกวัน เนี่ยเขาสรุปยอดเงินมาให้วันจันทร์ วันอังคารเราก็ถอนเงิน วันศุกร์ก็เงินเข้าบัญชีเราตื่นเต้นมาก เดี๋ยวนี้ทุกวันศุกร์ละค่ะ เรามานั่งเฝ้าโอ้ยเงินเข้าแล้วดีใจมากเลยค่ะ แค่ทำได้แค่ไม่ถึงเดือนนะคะ มีเงินเข้ามา 2,000 แล้วยังมีคะแนนเก็บสะสมอีก 2,000 กว่าคะแนน คิดดูสิคะ จากเมื่อก่อนไม่ได้อะไรเลย ฉะนั้นตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมาก ว้าวมากเลยค่ะ แอป shopgenix นี่ สนใจไหมคะ สนใจนะคะ add ไลน์ดามาได้เลยค่ะ แล้วก็ โทรมาถาม ครูดาก็ได้นะคะ 0626584547 ถ้าชอบนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ครูดาใต้โปรไฟล์นะคะ มีลิงก์ให้กด กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วครูดาจะพาทุกทุกคนสร้างรายได้จากค่าใช้จ่าย และเงินช็อป ของเรานะคะ เปลี่ยนมาเป็นรายได้ ติดตามครูดานะคะ